สวัสดีจ้าทุกๆคน สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคน กับเพื่อนๆก็อยู่หลายที่เนาะค่ะเนาะต่างประเทศแน่อยู่ทางอ่าไทยแน่เนาะค่ะพี่นุ่นก็ อ่ามาสวัสดีทุกคนค่ะมื้อนี้ก็เป็น วันพฤหัสบดีนะจ๊ะค่ะ ยังทำงานอยู่จ้ะช่วงนี้พี่นุ่นก็ ติดลูกค้าลูกค้าลูกค้าหลายเพราะว่ามันเป็นฤดูหนาวอากาศอ่า เย็นอากาศหนาวลูกค้าจะมานวดหลายจ้ะเพราะว่ากล้ามเนื้อมันหดตัวเนาะค่ะเนาะมันบ่คือหน้าร้อนหน้าร้อนอ่ากล้ามเนื้อมันจะ มันเป็นนำอากาศนะจ๊ะมันก็สิคลายดีกว่า หน้าหนาวเนาะค่ะเราก็หน้าหนาวคนส่วนมากก็ บ่ค่อยออกไปเที่ยวข้างนอกอะค่ะคือ อ่ามันหนาวนะจ๊ะเพราะอากาศแต่ว่าหน้าร้อนเป็น summer ทุกคนก็ต้อง ออกไปท่องเที่ยวเนาะค่ะไป เล่นทะเลแน่ไปตากแดดแน่แบบเนี้ยจ้ะ ช่วงหน้าหนาวก็เลยจะเป็นช่วงที่มีลูกค้าหลายเนาะค่ะพี่นุ่นก็บ่ค่อยมีเวลา ที่จะอ่า มาลงคลิปทุกมื้ออะจ้ะแต่ว่าก็จะพยายามจ้ะเพราะว่ามันมันก็ต้องเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเราอ่ะ ได้ได้เฮ็ดลงมือทำอ่า ความหวังความปรารถนาจุดมุ่งหมายของเราก็คือ ลงมือเฮ็ดยูทูบเบอร์นั่นเองจ้ะ มื้อนี้พี่นุ่นก็จะมาให้เบิ่งหลังบ้านจ้ะเพราะว่าตอนนี้มันเป็นฤดู อ่าใบไม้ร่วงเนาะค่ะเนาะใบไม้ก็สิหล่นถิ่ม เต็มเลยจ้ะอยู่เรือนพี่นุ่นพี่นุ่นใช้เบิ่งเลย เนี่ยจ้ะ เริ่มร่วงแล้วจ้ะ จะเป็นต้นหัวโล้นแล้วจักหน่อย นี่แหละค่ะ เอ่อต้องรอให้มัน ร่วงลงมาหลายๆจ้ะเพราะว่ามันจะได้เฮ็ดความสะอาดเทื่อเดียวเนาะค่ะเนาะ ก็ปล่อยให้มันอยู่แบบเนี้ยจ้ะ นี่แหละค่ะถ้าถ้าเรามีต้นต้นไม้อยู่เรือนหลายมันก็สิ ลำบากตอน หน้านี้อะจ้ะหน้าหนาวนี่แหละ <laughs> มันลำบากมันร่วงลงนะ ฤดูใบไม้ร่วงนี่ค่ะมันก็ลำบากตรงนี้แหละต้องเฮ็ด ความสะอาดกันยกใหญ่เนาะจ้ะเนาะแต่ว่าดีอยู่อ่า บ้านพี่นุ่นนะ มีคนสวนนะจ๊ะคือเฮาจ้างเพิ่นมา มาทุกเฮ็ดให้ทุกเดือนนะจ๊ะ เพิ่นก็จะดูแลต้นไม้เฮาแหน่แล้วก็ตัดกิ่งให้ บ่ให้มันยาวอะจ้ะ เพิ่นก็สิตกแต่งให้เฮาอย่างดีพู้นล่ะ เพราะว่าพ่อใหญ่พี่นุ่นเลา ปวดหลังจ้ะเลาเฮ็ดเลาก้มเงยบ่ได้ ก้มๆเงยๆบ่ได้ ติดพุงนำแหน่หัวเข่าก็บ่ดีนำจ้ะก็เลย ก็ต้องมีคนมาเฮ็ดให้เนาะค่ะแต่ว่าเวลาเพิ่นมาพี่นุ่นก็ซอยเพิ่นอยู่ เพราะว่ามันหลายจ้ะก็สงสารเพิ่นเนาะรู้ตนเพิ่นนั่น เห็นบ่ ใบไม้เอ่อต้นไม้ตัวนี้มันก็ มันเป็นดอกไม้ที่จ้ะมันเหี่ยวแล้วเพราะว่า มันบ่สามารถทนอากาศ เย็นได้เนาะค่ะเนาะดอกไม้มันก็สิเหี่ยว แต่ว่าบางต้นก็จะยังคงอยู่นะจ๊ะก็จะยังเป็นสีเขียวอยู่ บางต้นก็ เหี่ยว จักหน่อยมันก็สิเหลือแต่ต้นนะจ๊ะเหลือแต่ก้านแห้งๆ เป็นแบบนี้จ้ะ ต้นนี้ก็ ต้นนี้ต้นสนนะจ๊ะใหญ่ สายพันธุ์มาจากประเทศแคนาดา ต้นนี้ สิต้องได้ตัดกิ่งออกเลยจ้ะเพราะว่า กิ่งมัน ออกไปทางบ้าน ข้างบ้านเพิ่นมันก็บ่ดีนะจ๊ะ เดี๋ยวเพิ่นร้องเรียนเฮาได้เฮาก็ต้องตัด เนี่ยจ้ะ เบิ่งดู สะพานหน่อยบ่มองบ่เห็นเลย สะพานหน่อยพี่หนุ่มตรงนี้ นี่สะพานหน่อย ต้นเนี่ยจ้ะต้นนี้มันสีเหลือง สีเหลือง ร่วงเต็มเลยเห็นบ่ นี่ล่ะลำบากตรงหน้าหนาวนี่แหละ หน้านี่แหละต้อง ทำความสะอาดกัน บ่แม่นน้อยๆเด้จ้ะนี่ แต่ว่าคนสวนเพิ่นไหน เพิ่นมีเครื่องเป่านะจ๊ะมันก็เร็วเป่าเป่าแล้วมากองกันมันก็ ตักใส่รถ เอาไปทิ้ง นี่ก็ลมว่อยๆเด้อากาศมื้อนี้ก็ ตอนนี้รู้สึกว่าจะหกองศานะจ๊ะเนาะ เนี่ยต้นพวกนี้ก็จะยังคงเป็นสีเขียวจ้ะพวกนี้ นี่มันสิยังคงเป็นสีเขียวอยู่บ่บ่เป็นหยังจ้ะ แต่ว่า ไอ้ตรงนี้ก็สิ เดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวก็ใบไม้ร่วง เบิ่งไอ้ ต้นองุ่นพี่นุ่น เริ่มไอ้เป็นสี เอาองุ่นมาปลูก เริ่มไอ้นี่ล่ะ เย็นจ้ะอากาศเย็น ตอนนี้บ่ายหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เป็นอากาศเงาๆยังไงบุฤดูนี้มันเป็นเงาๆเพราะมันหนาว พี่นุ่นจะปิดละ โอ้ยปิดประตู ตอนนี้พี่นุ่นก็นั่งรอลูกค้าอยู่จ้ะก็เลยพามาพาพาเพื่อนๆมาเบิ่งหลังบ้านพี่นุ่นได้ดอกไม้มาใหม่ ดอกไม้ของอาทิตย์นี้สวยๆจ้ะ งามเนาะ มันซ่อน สีหวานหวานดอกไม้พี่นุ่นแม่มื้อนี้ เอามาให้ทุกอาทิตย์อะจ้ะ แม่ ดอกกุหลาบยังมาสีหวานกับดอกกระเดียด เข้ากันดีดีเขาเขาจัดงามงามจ้ะ ช่อจัดให้ดีดี สวย ดอกข้างๆนี้ก็สวยใจนะ ดอกกุหลาบอันนี้ดอกเป็นดอกงอนไก่เนาะจ้ะเนาะ งามดีอ่ะ สวย พี่นุ่นมาก นะ มื้อนี้มื้อนี้จะได้เป็นสีชมพูสีออกหวานๆบางมื้อก็จะได้ออกเป็นสีแดงๆค่ะบางมื้อก็สีแดงสดใส พี่นุ่นจะได้อ่าอันใหม่แล้วก็อันเก่าพี่นุ่นจะเอาไปไว้อยู่ ข้างนอกเนาะค่ะเนาะอยู่ข้างนอกจ้ะเพราะว่าเฮาต้องเปลี่ยนไงเฮาได้อันใหม่แล้ว อันใหม่ก็เข้าไปอยู่ข้างในอันนอกพี่นุ่นก็สิ เอามาไว้ ตรงนี้จ้ะ อันนี้ก็เป็นสีชมพูคือกันแต่ว่าสีชมพูจะเข้มกว่าเนาะค่ะเนาะ นี่คล้ายๆกันนี่ดอกกุหลาบอันนี้ประมาณอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งได้แล้วจะ ได้แล้วค่ะอาทิตย์หนึ่งเนี่ย มันก็ยังสดยังงามอยู่เนาะจ้ะพี่นุ่นก็บ่ถิ่มเด้พี่นุ่นก็ เอาอันเก่ามาไว้ข้างนอกอันใหม่ก็อยู่ข้างในจ้ะ เนี่ย สียังสดใสยังสวยอยู่ ฮอลแลนด์เป็นประเทศที่มีดอกไม้เนาะค่ะเนาะดอกไม้อ่า งามมีหลายพันธุ์หลายสีเป็นประเทศที่อ่าส่งออกดอกไม้นะคะ อ่าอยู่อ่าประเทศไทยเฮาอะค่ะ ส่วนมากดอกไม้ก็นำเข้ามาจากประเทศฮอลแลนด์เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นเริ่มปลูกอยู่เชียงใหม่เชียงรายแล้วค่ะ ก็เริ่มมีคือกันล่ะแต่ว่างามอีหลีจ้ะประเทศนี้ ประเทศฮอลแลนด์เป็นประเทศที่มีดอกไม้สวยอีหลีจ้ะยอมรับเลย อ่าปีหน้าเดี๋ยวพี่นุ่นจะพาไปเบิ่งสวนดอกทิวลิปเนาะค่ะงามคักงามเนี่ย สวยมากๆเลยจ้ะ จ้าโอเคเนาะจ้าคลิปนี้พี่นุ่นก็มาทักทายอ่าถ่ายบ้านให้เบิงถ่ายอ่า ใบไม้สวนหลังบ้านให้เบิงแล้วก็ดอกดอกแจดอกไม้ในแจกันนะคะที่บ้านก็เป็นคลิปที่ให้ความเพลิดเพลินไปก็แล้วกันเนาะค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าพี่นุ่นจะ มีสาระกว่านี้แล้วก็มาแบ่งปันความรู้ สิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆเนาะค่ะจังใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้พี่นุ่นในเด้อค่ะเป็นกำลังแรงใจให้สำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะคะก็ขอเวลาประมาณสัก สองสาม วันเนาะค่ะเดี๋ยวพี่นุ่นกลับไปหา คือบ่อยากกลับไปหา ทันทีเลยจ้ะมันมันมีความรู้สึกว่าถ้ากลับไปแล้ว อ่า อ่าก็เอิ้นหยัง มันลดลงอะจ้ะคนติดตามมันลดลงเห็นๆเลยจ้ะพี่นุ่นก็บ่รู้มันเกิดจากสาเหตุอิหยัง เพราะฉะนั้นพี่นุ่นก็เลยต้องเฮ็ดแบบว่า ให้เนียนแหน่ สองสามมื้อจังกลับไปหาเนาะค่ะคือไปกดติดตาม ให้คือกันให้กำลังแรงใจกัน ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า